ครับผมวันนี้ก็จะ ครับ ทอดปลาทูเค็มนะครับ ตั้งกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาทูเค็มผมก็ได้ทำการนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อปลาทูเค็ม ตัวปลาทูเค็มนะครับไส้นะครับผมก็ได้ทำการเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทอด แบบเซียเซียครับผม นี่ครับ นี่ครับ เครื่องผมก็ได้ทำการซอยไว้แล้วนะครับก็จะมีหอมแดงซอยครับใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกซอยครับแล้วก็กระเทียมครับผม เดี๋ยวเราก็จะทอดปลาทู เค็มให้ ตัวเขากรอบๆนิดนึงนะครับ เราอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เราทอดปลาทูเค็มเราต้องใช้ไฟอ่อนๆครับผม โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ไม่ต้องทอดนานนะครับ นี่ครับเขาก็จะกรอบ พอเราทอดปลาทูเค็ม กรอบได้ที่ครับก็จะมาผัดเครื่องที่เตรียมไว้นะครับ กรอบได้ที่ครับผม แล้วก็ตักใส่จานไว้ครับ นี่นะครับ ครับผมพอเรา ทอดปลาทูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาผัด เครื่องนะครับที่ผม ได้ทำการซอยไว้นะครับ หอมครับเราก็ใส่ไปเลยครับผม ผัดจนหอม ให้ออกกรอบไปเลยนะครับ นี่ครับพอหอมเขาเริ่มกรอบนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปครับผม ใส่กระเทียมไปผัดครับ เขาก็จะกรอบ พร้อมๆกันนะครับ พอกระเทียม จะเริ่มกรอบครับผมก็จะใส่พริกซอยลงไปครับ ผัดครับผม ถ้าเรียกอีกอย่างนะครับก็จะเป็น ปลาทูเค็มทรงเครื่องเลยนะครับ ทุกอย่างก็เริ่มจะกรอบครับผม สุดท้ายครับเราก็ใส่ ใบมะกรูดครับ ที่ผมซอยไว้ครับ พอทุกอย่างกรอบดีนะครับ เราก็ นี่ครับผม แล้วก็แล้วแต่คนชอบ ไม่ชอบนะครับ เราก็โรย ผงชูรสไปนิดหน่อยครับผม แล้วเราก็ทำการผัดครับ นี่ครับเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับผม เราก็จะ เอาเครื่องที่ผัดไว้ครับ นี่นะครับหน้าตา ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับปลาทูเค็ม ทอดนะครับสูตรผมครับผม นี่ปลาทูเค็ม ทรงเครื่องครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เราก็ ทำการกินข้าวกันครับเพื่อนๆ